えー、障害を持っている人でも成長はしていきますので、可能性は、えー、普通の人と同じくいろいろ広がっていると感じています。私たちの会社のコンセプトとして、できないことをそのままにするのではなくて、どうすればできるようになるかを考えようという考え方があります。
ในปัจจุบันครับคนพิการที่ยังว่างงานที่ยังหางานเนี่ยมีมีอีกจำนวนมาก ที่เข้าไม่ถึงแหล่งงาน ผมว่าสิ่งที่เรียกร้อง มันไม่ได้มากกว่าคนทั่วไปนะครับแค่ขอให้เท่าคนทั่วไป แค่นั้นก็พอแล้ว
ปัจจุบันประเทศไทยมีคนพิการอยู่ประมาณ สอง ล้านคนครับ ที่ผ่านมาเราพัฒนาสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่อง การออกแบบสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปเป็นสิ่งสำคัญ สารคดี Someone ตอนเสียงจากคนพิการจะพาคุณผู้ชมไปชมกรณีศึกษาในประเทศญี่ปุ่นครับ ว่าพวกเขามีวิธีการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนพิการอย่างไร และประเทศไทยจะนำมาปรับใช้ได้อย่างไร โอมรอนในกรุงโตเกียวถือเป็นบริษัทแห่งแรกของญี่ปุ่นครับที่มีการจ้างงานคนพิการให้มีงานทำภายใต้สโลแกนที่น่าสนใจว่าไม่ใช่การกุศลแต่เป็นการให้โอกาส
えーと、オムロンでは障害者だからということで特別な扱いはありません。障害があるからできないことはあるかもしれません。でも工夫をすれば絶対に誰でも何でもできる、その可能、人々の可能性を信じているのがオムロンという会社です。えーと、障害者に働く機会を提供すると。でそれによってより良い社会を作っていくというのはグローバル共通で全員が持っているポリシーです。日本以外にじゅうろっかこくでひゃくごじゅうにん以上の障害のあるメンバーが仲間にいます。タイにもいますよ。
หากเราเปรียบเทียบจำนวนการจ้างงานคนพิการประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทยมีความแตกต่างกันครับ โดยบริษัทเอกชนประเทศญี่ปุ่นต้องจ้างงานคนพิการ สอง คนต่อพนักงาน หนึ่งร้อย คน แต่บริษัทในประเทศไทยจ้างงานคนพิการเพียงแค่ หนึ่ง คนต่อพนักงาน หนึ่งร้อย คนครับ
京都府ではまず京都府内の企業がですね、はい、えー、いわゆる国が定めた法定雇用率をきちっとその雇用率以上の障害者の雇用を進めていくということを目指しています。
บริษัทอมรอนเป็นโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ชิปต่างๆ โดยปัจจุบันมีพนักงาน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ซึ่งมีคนพิการ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน หรือคิดเป็นร้อยละ หกสิบ ของพนักงานในโรงงานแห่งนี้
えー、この工場の特徴として、他の工場よりもたくさんの障害者が働いています。さらに私がこの会社で学んだこととして、障害者が働きやすい環境というのを整えれば、実はそれは障害を持ってないいろんな人にとっても働きやすいということを学んで、さらに自分が困っているなと思うことは積極的に伝えるということができるようになりました。オムロンの考え方の中の一つに、大切にする価値観として、人の可能性を信じるという価値観があります。障害を持っている人も持ってない人もいろんな可能性があると、こう信じていろいろ工夫をして、えー、新たなことにチャレンジしていってもらいたいなと考えてますし、チャレンジしていきたいと私自身も考えています。
สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตกับคนทั่วไปได้ ก็คือการพัฒนาเครื่องมือที่ช่วยให้พวกเขาสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ บริษัทอมรอนได้ออกแบบอุปกรณ์ช่วยทำงานกว่า สามร้อยแปดสิบ ชิ้น โดยแต่ละชิ้นจะมีความแตกต่างกันตามความพิการของพนักงานที่ไม่เหมือนกันอีกด้วยครับ เครื่องมือเปิดปากถุงเครื่องนี้ช่วยให้พนักงานที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรง สามารถจับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ลงบรรจุในถุงพลาสติกได้อย่างสะดวก เครื่องส่งกระดาษบรรจุสินค้าอัตโนมัติตัวนี้ ช่วยให้พนักงานที่นั่งวีลแชร์ไม่ต้องเคลื่อนย้ายตัวเอง สามารถยื่นมือหยิบชิ้นส่วนกระดาษมาประกอบได้ทันที โดยไม่ต้องยกตัวเองขึ้นมาให้ยากลำบาก ซึ่งบางครั้งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ อุปกรณ์ช่วยคนพิการทำงานของทุกแผนกมาจากไอเดียของพนักงานคนพิการบริษัทอมรอน โดยจะส่งต่อความคิดไปยังฝ่ายออกแบบเครื่องมือ support
そしてこの提案されたアイデアを会社で吸い上げて、それをメンバーが設計図に起こして実際に形にしていきます。障害者をサポートする機会を外部で作るんじゃなくて、自分たちで作ることによってトラブル対応や毎日のメンテナンスはきちんと対応できるようにしています。その通り、自分たちが働いている自分の身の回りで少しでも良くないかを作業者は皆さん。
คนพิการเนี่ย จะหางานทำยากได้ยากมาก จะไม่ค่อยมีบริษัทไหนครับที่จะรับคนพิการ อัตราการจ้างพนักงานที่พิการ ยังมีน้อยอยู่
คือคนไทยเราเนี่ยยังมีต้องบอกว่ายังมีความคิด เกี่ยวกับอาชีพคนพิการอยู่ในขอบเขตอยู่เหมือนกัน เช่นเดินร้องเพลงเพื่อ ขอรับเงินบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือยังมีภาพเหล่านั้นอยู่เยอะพอสมควรนะคะ จริงๆแล้วเขาสามารถที่จะทำงานในธนาคารก็ได้ ทำงานในบริษัทเอกชน คือทำงานในโรงงานนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยตัวเองก็ได้ คือเขาสามารถทำได้มากมายนะคะ ขึ้นอยู่กับการวางแผนและเตรียมความพร้อมให้กับแต่ละบุคคล
ญี่ปุ่นถือเป็นประเทศชั้นนำในการฟื้นฟูคนพิการ ความล้ำสมัยในด้านเทคโนโลยีเพื่อช่วยเหลือคนพิการนั้นไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ตัวอย่างมีให้เห็นในร้านอวตารโรบอทคาเฟ่ คาเฟ่แห่งนี้นะครับ ว่าจ้างงานคนพิการที่ไม่สามารถออกจากบ้านได้ บางคนเกิดจากกล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือบางคนพิการติดเตียง โดยพวกเขาจะควบคุมหุ่นยนต์ คอยพูดคุย แนะนำอาหาร รับออเดอร์ และให้บริการลูกค้าอย่างเป็นกันเองครับ
私は東京なんですけど、
あ、
ただ、あの、昭島市って言って、こっからいちじかんはんぐらいかかる、ほんとに八王子方向なので
うん。
普通に通勤したらいちじかんはんかかるところがごびょうぐらいで出勤できるので。
おお、それは便利ですね。
体調に、あの、合わせてみんな、あの、普通はちじかんぐらいお仕事しなきゃいけないと思うんですけど、
うん。
ここだといちじかんとかにじかんでみんな交代してお仕事できるので
うん。
体調が悪くなったりとか
うん。
何か用事があっても働きやすいですね。
うん。あ、そうですね。
の、もしよかったら、後ろにもうひとりこう最新型のそうですね。
なんか、おお。
なので、いちにちのうちに新潟とか
うんうん。
鹿児島とか
うんうん。
場合によってはオーストリアとか海外にワープしたこと
ああ、海外にも織姫もいらっしゃいますね。
うん。あ、そうなんですよ。あの、
おお、素晴らしい。
イベントとかで短期的に
うんうんうん。
設置されたりすると。
ในประเทศญี่ปุ่นมีองค์กรภาคธุรกิจหลายแห่งครับ ที่สร้างโอกาสให้กลุ่มคนพิการได้มีงานทำซึ่งเป็นการสร้างความเสมอภาคและความเท่าเทียมระหว่างคนพิการกับคนทั่วไป อย่างเช่นร้านมาเจอก้าเป็นร้านธุรกิจเพื่อสังคมครับ ที่พยายามสร้างพื้นที่ให้กับคนพิการได้เชื่อมโยงกับผู้คนในสังคม โดยการนำสินค้าของคนพิการมาจำหน่ายทำให้กลุ่มคนเหล่านี้เห็นคุณค่าของตนเอง
この店はもうあの開いてじゅうにねん近くになるんですけれども、えー、じゅうにねんまえにですね、あのこのマジェルカの、あのオーナーの藤本というものが、えーっとまあ、あの福祉バザーといったこういった障害者福祉で作られた雑貨の、まあ、バザーでですね、えっと、障害者が作った木のおもちゃに出会って、はい、そうですね、ちょっと数えたことはないんですけれども、うちがお取引しているのは日本全国でごじゅうぐらいの、あの団体さんですね。でそれぞれの団体さんで、まあ、じゅうめいだったりにじゅうめいだったり、まあ、ごめいだったりいろいろなんですけれども、たくさんの方が関わってくださってます。
うーん、なる
はい、あのこのこういったものを作っているのは体が不自由な方だけではなくて、まあ、メンタルの方のとか知的の障害がある方とかいろんな障害のある方が作ってるんですけれども。
สิ่งหนึ่งที่ที่อาจจะยังเห็นว่าแตกต่างกันก็คือว่า เขาเริ่มต้นจากทุกๆคน อาจจะไม่ใช่แค่คนพิการแต่กลับกลายเป็นว่าทุกคนได้ประโยชน์จากตรงนี้ทั้งหมดแต่บ้านเราอาจจะยังคิดเฉพาะเจาะจงว่าเออเราจะจัดการศึกษาพิเศษอย่างไรหรือจัดการศึกษายังไงเฉพาะกับคนพิการอะไรเงี้ยค่ะ
ในปัจจุบันครับคนพิการที่ยังว่างงานที่ยังหางานเนี่ยมีมีอีกจำนวนมาก ที่เข้าไม่ถึงแหล่งงาน ในประเทศไทยครับ เป็นจำนวนมากที่ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ไม่สามารถที่ จะไปใช้ชีวิต เหมือนคนทั่วไปได้ จะมีคนพิการหลายอีก จำนวนมากครับที่ตกงาน ไม่มีแหล่งเงินทุนเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน ต้องไปกู้นอกระบบเป็นหนี้ ยิ่งเพิ่มภาระให้เขายิ่งทำให้ชีวิตเขาลำบากมากขึ้น ผมไม่อยากให้คนปกติต้องมาตีหน้าว่า คนพิการ ต้องเป็นอาชีพ ขายลอตเตอรี่เพียงอย่างเดียว
ปัจจุบันความซับซ้อนเรื่องคนพิการมีมากกว่าในอดีตครับ โดยทั่วไปนั้นเราสามารถมองเห็นความพิการทางด้านร่างกายได้ด้วยสายตา แต่ก็มีความพิการอีกประเภทหนึ่งครับ ที่คนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ นั่นคือความพิการภายใน หรือความพิการทางด้านจิตใจครับ
พอหนูเกิดอุบัติเหตุเนี่ยหนูก็ มีอาการที่เรียกว่าเป็น พี ที เอส ดี บวกกับซึมเศร้า ซึมเศร้าเนี่ยหนูเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ก็คือ พี ที เอส ดี เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ซึมเศร้าเนี่ยเกิดขึ้นเข้ามา ก็จนเป็นสืบเนื่องมาทำให้หนูเนี่ยได้มารักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญานี่ค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาที่นี่กับตอนที่อยู่ที่เนี่ยมันมีการเติบโตและสามารถที่จะ ทำให้หนูก้าวต่อไปได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการ ได้รับการยอมรับทางสังคม เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ แล้วก็องค์กร แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของหนูดีขึ้น
หลังๆเนี่ยค่ะเราจะเจอคนที่มีอายุน้อยลงเรื่อยๆค่ะที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตนะคะก็ให้มาทำในเรื่องของบำบัดนะคะแล้วก็จิตศรีธัญญาก็จะมีความต่างก็คือมีการฟื้นฟูสมรรถภาพเพื่อให้สามารถที่จะมีงานทำได้เราก็เลยมีกำเนิดเรื่องของร้านเพื่อนขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมศักยภาพนะคะอย่างเช่นอาจจะกลับไปเป็นแม่บ้านได้นะคะเราก็จะมีแผนกซักรีดนะคะก็ให้คนไข้เนี่ยซักรีดอาจจะอยากเป็นเชฟนะคะเราก็มีแผนกเบเกอรี่ให้ ชงกาแฟนะคะร้านกาแฟตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะคะก็มีให้แล้วก็ทุกคนตอนนี้มีรถค่ะแล้วก็มีล้างรถนะคะนอกจากทำที่นี่แล้วค่ะเรายังทำในการติดต่อประสานงานไปยังบริษัทอื่นๆด้วยนะคะในการที่จะรับผู้พิการนะคะผู้พิการทางจิตก็จะเป็นหนึ่งในผู้พิการนะคะซึ่งต้อง ในบริษัทเอกชนเนี่ยก็ยินดีรับคนไข้เราไปแล้วก็เรามีลักษณะของ Job Coach ค่ะในการที่จะเข้าไปดูแลต่อเนื่องด้วยนะคะระหว่างที่เขาได้งานทำแล้วนะคะ
บริษัทบางจากเป็นอีกหนึ่งในบริษัทที่รับคนพิการทางด้านจิตที่ได้รับการฟื้นฟูแล้วจากโรงพยาบาลศรีธัญญาให้สามารถมีงานทำ โดยทั่วไปนั้นสถานประกอบการมักเลือกจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการมาตรา สามสิบสี่ แต่บริษัทบางจากเลือกจ้างงานโดยตรงตามมาตรา สามสิบสาม เพราะมีความมั่นใจในศักยภาพของคนพิการทางด้านจิตใจ
คำว่าถ้ายังไม่ได้ลองอย่าเพิ่งตัดสินใจคงเป็นส่วนสำคัญนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราได้ทดลองเราก็มีความท้าทาย แต่เมื่อได้ร่วมงานกับผู้ป่วยจิตเวชแล้วเนี่ยนะครับ ผ่านการสนับสนุนการให้คำแนะนำของกรมเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แตกต่างจากพนักงานทั่วไป แต่สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือความมั่นคงในการทำงาน เพราะว่าผู้ป่วยจิตเวชที่เราได้ทดลองจ้างงานนั้นน่ะ ก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ โฟกัสหรือว่าใจจดใจจ่อกับงานที่เราได้มอบหมายไว้ให้นะครับ แล้วผมคิดว่า สิ่งที่หลายคนอาจจะกังวลจริงๆก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีครับ และพวกเราในภาพรวมก็พอใจครับ
วิทยาลัยราชสุดา มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นองค์กรสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ ซึ่งเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเข้าพระทัยในสภาพปัญหา และความต้องการของคนพิการเป็นอย่างดี
คือจริงๆแล้วนะตอนนี้ค่ะเราก็อยากให้ให้สังคมมันเป็นแบบ inclusive society นะคะแล้วก็จริงๆของวิทยาลัยราชสุดาเราเนี่ยเราก็เน้นให้นักเรียนนะคะหรือนักศึกษาเรียนรวมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับปริญญาตรีคือเขาได้ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยเพราะว่านักศึกษาพิการเองอะค่ะเขาก็จะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตคือต่างฝ่ายก็ต่างได้ประโยชน์แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ
มรดกของการจัดโอลิมปิกหรือพาราลิมปิกของประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี สองพัน คือการออกแบบอย่างหนึ่งที่เรียกว่า barrier free หรือการออกแบบทางเดินที่ราบเรียบไร้ขั้นบันไดหรือทางต่างระดับเพื่อให้ผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นสามารถใช้เส้นทางได้ด้วย ในเมืองใหญ่ๆเช่นโตเกียวและเกียวโตตามสถานีรถไฟและทางเดินเท้าเราสามารถพบเห็นการปูพื้นผิวถนนด้วยวัสดุสีเหลืองที่มีลักษณะเป็นปุ่มเพื่อเป็นทางเดินที่ปลอดภัยสำหรับคนพิการทางการเห็น การโดยสารสาธารณะทั้งรถไฟและรถบัสสำหรับคนพิการนั้นสะดวกตั้งแต่ซื้อตั๋ว หากจะขึ้นรถก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกช่วยนำแผ่นรองมากางให้วีลแชร์สามารถขึ้นไปได้
えー、日本でもやっぱ例えば私が怪我をした当時、まあ、私はにじゅう、えー、じゅうきゅうさいの時に怪我をしましたので、今からもうさんじゅうねん近く、えー、にじゅうごねん以上前になるわけですが、当時は、えー、社会的にバリアフリー状況はまだまだ整っているとは言えませんでした。バス停に行っても到着したバスは階段があって乗れませんでした。駅に行ってもエレベーターがない、そんな駅もたくさんありました。しかし、こう怪我をしてから、まあ、長い時間を経つ間に、社会、日本全体がこういったバリアフリー、障害者を、障害者の共生社会、まあ、障害者も社会の一員だという考えが進んできて、そして障害者が住みやすい社会というのはみんなにとっても住みやすい、住みやすい社会だという、こんな理解が深まってきたんだと思います。えー、私は身体障害なので、えー、身体障害として働きやすくなったなと感じることの一つに、やはりバリアフリーの環境というのがあります。
ผมคิดว่าประเทศไทยมันยังขาดเรื่องระบบอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการในการเดินทาง คนพิการไม่สามารถที่จะเข้าถึง ระบบขนส่งของ ประเทศไทยได้ ผมเคยไปขึ้นรถไฟฟ้า ขึ้นลิฟต์รถไฟฟ้า แต่ ทุกสถานีไม่ได้มีลิฟต์สำหรับคนพิการทุกสถานี บางสถานีก็ไม่สามารถจะใช้งานได้ ก็ไม่สามารถใช้งานได้ทุก ในในทุกสถานีครับ ก็ ถือว่ายังไม่ตอบโจทย์ของการใช้ชีวิตของคนพิการในเมืองใหญ่ เริ่มต้นเลยคือออกจากบ้าน หนึ่งฟุตบาท ถนนริมทางเท้า ยังไม่เหมาะกับรถวีลแชร์ ยังมีร้านค้ายังมีวินแท็กซี่หรือรถจอด เราก็ไม่สามารถที่จะไปป้ายรถเมล์ได้ละ อันนี้คือฐานแรก
โอ้ได้เหรอพี่
นี่ครับ เห็นป่ะปัญหา จะอยู่อย่างเงี้ย ด่านสองเมื่อไปถึงป้ายรถเมล์ รถเมล์จำนวนรถเมล์ของแต่ละสายที่เป็นรถเพื่อคนพิการครับยังน้อยอยู่ แล้ว ก็ไม่มั่นใจด้วยว่า ประตูสำหรับ คนพิการจะใช้ได้หรือเปล่าแล้วตัวลิฟต์ยกจะใช้ได้ไหม
อย่างถ้ากลับมามองในมุมของบ้านเรานะคะ เราก็จะยังเห็นว่า จุดตรงนี้คือเราเริ่มมี แต่มันก็ยังไม่มีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออย่างที่เราบอกว่าเราอยากให้เขาดูแลช่วยเหลือตนเองได้ คือ independent living อะค่ะ สุดท้ายแล้ว ซึ่ง independent living ไม่ใช่แค่ การมีอาชีพอย่างเดียว แต่มันคือทุกอย่าง เขาเดินทางไปไหนมาไหนได้ด้วยตนเองหรือเปล่า หรือเขาต้องรอให้คนอื่นมาช่วยเหลือเขาตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนพิการต้องการ แต่คนพิการต้องการที่เขาจะสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ในทุกมิติ ไปไหนมาไหนเองได้ ไปเรียนร่วมกับคนอื่นได้ มีอาชีพ มีงานทำ มีเงินที่จะสามารถกลับมาดูแลช่วยเหลือตนเองและครอบครัวได้ มัน มันกลายเป็นวงจรวัฏจักรในทุกมิติ ที่ต่างประเทศจะมีที่ปุ่มกดให้กับคนข้ามถนน ตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วเราเป็นคนปกติเรา เราใช้ เราได้ประโยชน์จากตรงนั้น ผู้พิการก็ใช้ได้ เพราะว่ามันจะมีเสียงนะคะ ให้กับคนตาบอดได้รู้ อันนี้ก็เป็นหลักการหนึ่งของ Universal Design ที่เราพยายามที่จะออกแบบมาเพื่อให้กับคนทุกๆคนได้ประโยชน์ อาจารย์ก็มองว่าเขาต้องคิดถึงเรื่องของ Inclusive Society อะ ก็คือสังคมสำหรับทุกๆคน คือทุกคนอยู่รวมกันได้ อย่างมีความสุข ช่วยเหลือให้เกียรติซึ่งกันและกัน เคารพซึ่งกันและกันค่ะ ส่วนในระบบโครงสร้างเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบก็คือว่าเรามองว่าการออกแบบเนี่ยแหละ นะคะ ก็คือเป็นในหลักของ Universal Design ที่ออกแบบอย่างเป็นสากลเพื่อเพื่อปวงชนทุกคนนะคะ ทุกคนได้ประโยชน์จากการ ผลิตตรงนี้ จากการใช้ตรงนี้ ไม่ใช่แค่คนพิการ แต่ว่ามันคือเพื่อทุกๆคนในในสังคม ค่ะ
คนไทยอะครับยังติดภาพเก่าๆว่า คนพิการเนี่ยต้องอยู่กับบ้าน คน พอคนพิการปุ๊บพิการแล้วจะจะออกไปไหนอีกอะไรเงี้ยออกไปไม่อายเขาเหรอ คือคนไทยยังติดภาพเก่าๆอย่างเงี้ยครับแต่ผมอยากให้มองคนพิการเนี่ย ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในสังคมอะเขาสามารถออกไปใช้ชีวิตได้ ผมเชื่อว่าคนพิการเนี่ย เขาอยากออกไปใช้ชีวิตร่วมกับคนทั่วไปข้างนอกเขาอยาก ให้ทุกคนเนี่ยมองเขาว่าเขามีค่าบ้าง ในต่างประเทศอะคนพิการก็ สามารถ เที่ยวได้ทุกที่สามารถ ทำเหมือนคนทั่วไปครับแต่ในประเทศไทยอะ ตรงนั้นอะยังน้อย คือ อยากให้เปลี่ยน เปลี่ยนวิสัยทัศน์ในการมอง คนพิการใหม่
ถึงแม้ที่ผ่านมาสิทธิขั้นพื้นฐานหลายอย่างของคนพิการได้รับการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีอีกหลายสิ่งครับที่ภาครัฐต้องเร่งพัฒนาปรับปรุง เช่น นโยบาย ระบบโครงสร้าง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการให้ดียิ่งขึ้น ที่สำคัญก็คือคนพิการทุกคนอยากใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันให้เกิดขึ้น เพราะคนพิการทุกคนก็อยากออกมาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป
คนไทยใจดีชอบช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนเสมอ ยิ่งถ้าเป็นคนพิการด้วยแล้ว เรายิ่งพร้อมช่วยด้วยความยินดี แต่ทราบหรือเปล่าครับว่า คนพิการส่วนใหญ่ไม่ได้อยากด้อยค่าตัวเองด้วยการงอมืองอเท้า รอให้คนอื่นเข้ามาช่วย คนพิการไม่ได้ต้องการสิทธิพิเศษใดๆ เพียงแค่เขาอยากได้สิทธิขั้นพื้นฐานที่สามารถทำให้เขาดำเนินชีวิตได้เหมือนกับคนทั่วไป เช่น โอกาสทางการศึกษา โอกาสทางการทำงาน และความสะดวกในการเดินทางเป็นต้น สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คนพิการได้รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองที่มีอยู่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีความภูมิใจในตัวเอง ความสงสารความเวทนาไม่สามารถเติมเต็มชีวิตของคนพิการได้ แต่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ต่างหากที่พวกเราทุกคนน่าจะมาช่วยกันเติมเต็มให้กับคนพิการ